ขอ4316นะครับมาพร้อมฝนเลยครับ ออกจากสมุทรสาคร 2:25 นะครับ จะผ่านคลองจากแล้วครับ มาพร้อมฝนเลยครับวันนี้ มาพร้อมฝนเลยครับขอ4316ครับ พอเรารอรูปหล่อของเราก็อยู่ครับขบวนนี้